2-2ครับผม
2ครับผม
กระสูบอ่ะโอเค
กระสูบไซส์2 โล
โอ้โห หมดตา
ส่งงานครับผม
เห็นตัวแล้ว
ก่อนเล่นไป
เยอะกันเยอะ
กดไปขั้น
นี่น่าละสายไม้พวกนักล่ามันออกนะปลาเล็กมันไม่อยู่นะ
มันไม่หัก
พอดีมัน เหลือกินเบ็ดเราเนี่ย
ตากล้องจับเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ได้ช็อกสักทีนะมันไม่ได้ขึ้นน้ำสักทีมันจะมีแรงอยู่เดี๋ยว
ไม่น่าให้
พี่เดชเปลี่ยนใส่กระดีเล็กเลย
ฮะ
กูไม่มี
นั่นเดี๋ยวลองตัวนั้นดู
มันอยู่น้ำไม่ค่อยกัดหรอกพี่
คืบ
พี่เดชเอาเลย
ยอม
ตักพี่เดช
โอ้โคตรกระสูบครับ ไอ้ป๊อปส่งงานหน่อยเดี๋ยวโอ้โหมีสกอร์ไว้เฮ้ย
ให้ตากล้องส่งงาน
สกอร์ครับผม
เอา gripper ไปคีบดิ
เอ้วันนี้
ตาช่างมีอยู่ตรงนู้น
มีตาช่างก็มีเดี๋ยวตาช่างมาให้โอ้โหไม่ต่ำกว่า2ละครับเบอร์นี้ครับ เอาครีมมาปลดระวังมือนะเพราะมันเบียดสามเนี่ย
ครีม
เหลืองผมอยู่ไหนไม่รู้
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ระวังนะเบียดสามเงี้ยงนะ
ระวังเดี๋ยวคีบมัน
โอ้โห
ใต้ คาง
ตีไม่
สั่นมือสั่นมือสั่น
ยกขึ้น
เดี๋ยวตาช่างให้
ตีไปท่าไหนเลย
โอ้โห โคตรกระสูบ
ไม่งั้นงวดนี้มีแต่ช็อตแบบไม่คาดหวังกันนะ
ป้าดูเบ็ด
ใครบอกไม่ว่าคาดหวังว่าหวังอยู่
หวังอยู่
เลยบอก
คันเบ็ด
ตีนี่ก็หวังอยู่
อะไรนะแบบไม่คาดหมาย
มาแบบ
เห็นตาช่างผมไหม
อยู่บนโต๊ะกระเป๋ายกกระเป๋าขึ้น
อ๋อนี่เหรอ
เอาผ้าเนี่ยกระเป๋าผ้าเล็กก็ได้ผ้านั่นแหละ
คันเบ็ดเล็กมากเลย
โอ้โหไม่ต่ำกว่า ผมให้2อ่ะ
ช่างให้ดูด้วยพี่เอ็ดช่างให้นานาดูด้วย
ผมให้2จึ๊บ ไป
เล่นไปเนี่ยตีปล่อยให้ลง
เอ้าหลบกล้องดิหลบ
เดี๋ยวเอาใหม่ยกขึ้นใหม่
ให้มันลงน้ำไปสักเมตรหนึ่ง
เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ก่อนค่อยว่า
นี่หมด
2-2ครับผม
2ครับผม
ดูด้วยครับ
กระสูบอ่ะโอเค
กระสูบไซส์2 โล
โอ้โห โหดร้าย
โอ้ยได้แล้ว
2 โล
ส่งงานครับผมตากล้องส่งงานครับ
โอ้โหออกไปตีอีกลูกไปตีอีก
ได้อยู่โอเค
โอ้โหกินกันหลังแพเลยครับนะสดๆเลยนี่ เฮ้ย ไซส์สวยไซส์สวย
เดี๋ยว ไปก่อน
ไม่ต้องรีบอยู่ข้างบนก็ได้ เดี๋ยวผมยกกันเอง
โอ้โห ไซโลอ้าวส่งงานนะด้วยครับ
มันขึ้นแป๊บแป๊บแป๊บแบบกระสูบไปแหละ
ตีเข้าตรงนี้ พอปลามันขึ้นจิตตรงนี้
โอ้กินโอ้โหมันกินตะกาบเอาเลยนะอมมิดตัวเลยนะ แสดงว่ามันหิว
ปลาล่า เนื้อนะ สุดยอด พอ
ไป นะ เอานี่ครับกระสูบ เขาแหลม